สวัสดีค่ะ วันนี้วาวามาอยู่ที่งานกินรีทองมหาชนครั้งที่ 7 นะคะ ซึ่งวันนี้วาวาอยู่กับ ดีเจดังแห่งหาดใหญ่นะคะ บังหลังเขาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาวาอยากจะ ขอถามนิดนึงนะคะ ความรู้สึกในการที่รับรางวัลเนี้ยค่ะ
ครับผม ก็ ดีใจครับเพราะว่า
ดังค่ะยังไงคะ
ครับ
ดีใจ
ดีใจมากครับ
ก็
เป็น รางวัลที่มีคุณค่า
ค่ะ
กินรีทองมหาชน ขอขอบคุณนะครับขอบคุณคณะกรรมการ ที่ได้มอบรางวัลชิ้นนี้ให้เป็น
ขวัญและกำลังใจ
ขวัญกำลังใจให้กับดีเจบังลังเขากับรายการบทเพลงแห่งมนต์ขลัง ของบังลังเขานะครับ และก็ขอขอบคุณ นะครับสื่อมวลชนทุกแขนง ที่ ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย
อันนี้ บังหลังเขาเนี่ยรับรางวัลกินรีทองนี่สาขาอะไรคะ
สาขา สื่อสาร
มวลชนดีเด่น
มวลชนดีเด่นครับ
ค่ะ ก็ได้ข่าวว่าเป็นสื่อสารมวลชนดีเด่นที่สมกับรางวัลอยู่แล้ว
ครับ
ก็ทำประโยชน์กับสังคมที่ทางหาดใหญ่ยังไงบ้างคะหาดใหญ่สงขลาค่ะ
ก็ทำคุณประโยชน์ทางด้านความบันเทิงนะฮะก็จัดรายการวิทยุ
ค่ะ
มาเกือบตลอดระยะเวลา30 ปีครับ
30 ปีโอ้
ครับ
ค่ะเยี่ยมมาค่ะเยี่ยมเอากลับไปค่ะ
ซึ่งก็เป็นจุดเด่นของรายการนะบทเพลงมนต์ขลังของบางรังเขาเนี่ยฮะ
แล้วจัดเพลงประเภทไหนบ้างคะ
ประเภทคือ คละเคล้ากันไปฮะทั้งลูกทุ่งทั้งเพื่อชีวิต นะฮะ
อ๋อค่ะ
และก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งรายการของบางหลังเขาเนี่ยบทเพลงมนต์ขลังเนี่ย ก่อนจะดำเนินรายการจะเปิดจิงเกิล ถวายพระพรองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อน
ค่ะ
โดยเฉพาะเพลงปิดทองหลังพระ
อาค่ะ
นะ จะทำอย่างนี้ตลอดเลย
ดีค่ะ
ครับและจะพยายาม ขุดคุยพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน
ค่ะ
นะ สมัยที่พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินในภาคใต้
ใช่พ่อของเราอะนะคะ
จะพูดเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงก่อนเข้ารายการจะทำอย่างนี้มันตลอดเลยครับ
ค่ะดีค่ะ ค่ะดีค่ะ
ตลอดระยะ 30 ปีที่ดำเนินรายการวิทยุอยู่คงจะได้เอกลักษณ์คงจะเป็นเอกลักษณ์ตรงนั้นแหละฮะ
เยี่ยมนะ ที่เขาได้มองเห็นว่าเป็นความรักที่ดีเด่นนะคะแล้วทีนี้จะมีผลงานอะไรที่จะฝากไว้มั่งไหมคะ
ครับ
มีผลงานใดบ้าง
ก็จะมีผลงานนะครับ เดี๋ยวจะมีผลงาน
ทำเพลงไหม
ทำศิลปินนะครับศิลปิน เพื่อชีวิตนะครับภาคใต้นะครับหลายๆคน
อ๋อ
นะครับ
ทำเป็นชมรมหรือว่าทำเป็นวงยังไง
เป็นชมรม
เป็นชมรม
น้องๆที่ ไม่มีโอกาสที่จะมาร้องเพลงอะฮะ ไม่มีทุนที่จะมาทำเพลงอะฮะ ผมก็มาช่วยตรงนี้ให้กับน้องๆเขา นะฮะไม่ว่าจะเป็นการประพันธ์เพลงอะไรพวกนี้จะหาครูเพลงมาแล้วก็หานักร้องที่แนว ภาคใต้ฮะ
ค่ะ
ให้โอกาสน้องๆเขาที่จะมาเป็นนักร้องบันทึกแผ่นเสียง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ค่ะ
เป็นอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูก
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่บังหลังเขานะคะ
ครับผม
คือบาร่าบาวาก็ขอแสดงความยินดีกับรางวัลที่ยิ่งใหญ่รางวัลนี้กับพี่ๆด้วยนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม